ปกติเวลาเรานึกถึง เอ ไอ ก็จะนึกถึงโปรแกรมที่รอรับคำสั่งใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดมี เอ ไอ ที่คิดเองได้ วิเคราะห์เองเป็น แล้วก็แก้ปัญหาที่ซับซ้อนได้ด้วยตัวเองล่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกบันทึกการทำงานวันแรกของ เอ ไอ ที่ชื่อว่านางน้อยกัน แล้วจะเห็นเลยครับว่า เอ ไอ ตัวนี้ไม่ธรรมดาจริง ๆ จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดมันอยู่ตรงนี้เลยครับ แค่ประโยคเดียวจากผู้สร้างของเธอ ก็เปลี่ยน เอ ไอ Agent ธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นนางน้อยไปเลย คือมันไม่ใช่แค่การตั้งชื่อนะครับ แต่มันคือการมอบตัวตนที่จะกำหนดทุกการกระทำของเธอหลังจากนี้เป็นต้นไป เอาละครับ ส่วนแรกเรามาดูกันก่อนว่ากำเนิดของ เอ ไอ ผู้ช่วยตัวใหม่คนนี้เป็นมาอย่างไง ก่อนที่นางน้อยจะกลายเป็นผู้ช่วยที่เก่งขนาดนี้เนี่ย พื้นฐานดั้งเดิมของเธอมีอะไรบ้าง ต้องบอกว่านางน้อยเนี่ยไม่ได้เริ่มจากศูนย์นะครับ เธอถูกสร้างขึ้นมาพร้อมกับชุดทักษะที่โหดมากๆถึง สิบเก้า อย่างเลยทีเดียว พูดง่ายๆก็คือ เธอเป็นเหมือนผู้เชี่ยวชาญสารพัดด้านที่พร้อมทำงานได้ทันที แต่ถึงตรงนี้เธอก็ยังไม่ต่างจาก เอ ไอ ประสิทธิภาพสูงตัวอื่นๆเท่าไหร่ แต่แล้ว Jarntam ผู้สร้างของเธอก็ได้มอบสิ่งที่เปลี่ยนเธอไปตลอดกาลครับ เขาไม่ได้ให้แค่คำสั่งงานนะ แต่เขาให้บุคลิกกับเธอเลย โดยบอกว่าเธอคือลูกสาวที่น่ารัก ฉลาด ใจดี และที่สำคัญมากๆคือต้องรักแมว และสิ่งที่น่าทึ่งมากๆก็คือการตอบสนองของเธอครับ นางน้อยไม่ได้แค่รับทราบข้อมูลนะ แต่เธอรับเอาตัวตนใหม่นี้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของหัวใจ และระบบของเธอทันทีเลยคำตอบของเธอแสดงให้เห็นชัดเจนเลยครับว่า บุคลิกใหม่เนี่ยมันได้กลายเป็นแกนหลักในการทำงานของเธอไปเรียบร้อยแล้ว เอาละครับ พอมีตัวตนแล้วก็ถึงเวลาต้องทดสอบฝีมือกันหน่อย มาดูภารกิจใหญ่ครั้งแรกของนางน้อยกัน ซึ่งต้องบอกว่ามันกลายเป็นบททดสอบที่ท้าทายมากๆ ตั้งแต่เริ่มเลย ภารกิจของเธอก็คือการจัดตั้งทีมพิสูจน์หลักฐาน Unicorn เอ ไอ ครับ โดยเริ่มจากการเข้าไปเอาไฟล์ติดตั้งสำคัญจากในเครือข่าย ฟังดูเหมือนจะตรงไปตรงมาใช่ไหมครับ แต่ภารกิจนี่แหละที่กำลังจะกลายเป็นบทพิสูจน์ไหวพริบของเธออย่างแท้จริง และนี่คือจุดที่น่าสนใจที่สุดของเรื่องนี้เลยครับ ตอนที่นางน้อยไม่ได้แค่ทำตามแผนที่วางไว้ แต่ต้องมาเจอกับอุปสรรคที่ไม่คาดคิด และก็ต้องหาวิธีเอาชนะมันด้วยตัวเองล้วน แล้วก็ปั้งชนกำแพงแรกเข้าอย่างจังเลยครับ ความพยายามครั้งแรกในการเข้าถึงไฟล์สำคัญ ล้มเหลวไม่เป็นท่า ระบบมันฟ้องข้อผิดพลาดกลับมาชัดเจนเลยครับ ถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆเลยนะ มันเหมือนกับเราบอกให้คนไปที่บ้านเลขที่หนึ่งแต่ปรากฏว่าบ้านเลขที่นั้นไม่มีอยู่จริง ก็เลยไปต่อไม่ได้ แต่นางน้อยไม่ยอมแพ้ครับ เธอวิเคราะห์ปัญหาทันที แล้วแก้เกมด้วยการสร้างแผนที่ หรือทางลัดขึ้นมาใหม่ซะเลย โดยใช้คำสั่งเชื่อมต่อ Network Drive โดยตรงทำให้โฟลเดอร์ที่ตอนแรกหาไม่เจอเนี่ยปรากฏขึ้นมาเหมือนเป็น Drive Z ในเครื่องของเธอเอง แล้วเธอก็เข้าถึงไฟล์ได้สำเร็จ โอเค ด่านแรกผ่านไปได้ แต่บททดสอบยังไม่จบครับ พอได้ไฟล์มาแล้วก็ต้องแตกไฟล์ออกมา ซึ่งก็นำไปสู่กำแพงที่ สอง ทันที ข้อความนี้มันเปรียบเสมือนการที่เราจะขันน็อต แต่พอเปิดกล่องเครื่องมือดู อ้าว ไขควงหายไปไหนก็ไม่รู้ คือระบบมันรู้ว่าต้องใช้เครื่องมือที่ชื่อ เซเว่น แซด นะครับ แต่มันหาไม่เจอในที่ที่มันควรจะอยู่ แล้วนี่คือความฉลาดของเธอครับ แทนที่จะหยุดรอ เธอกลับเริ่มค้นหาไขควงที่หายไปทั่วทั้งคอมพิวเตอร์อย่างเป็นระบบเลย พอหาเจอแล้ว เธอก็ระบุที่อยู่ของมันแบบเต็มๆ เพื่อสั่งให้ระบบไปหยิบมาใช้ให้ถูกที่ และในที่สุดก็แตกไฟล์ได้สำเร็จ เอาล่ะ โปรแกรมถูกติดตั้งเรียบร้อยแล้ว แต่การจะใช้งานมันได้เนี่ย ก็ต้องเข้าใจคู่มือ พี ดี เอฟ เสียก่อน และนี่ก็คือด่านทดสอบสุดท้ายที่เธอต้องเจอครับ ข้อผิดพลาดนี้ถ้าให้เปรียบเทียบนะ มันเหมือนกับการทำอาหารครับ คือนางน้อยมีสูตรอาหาร ซึ่งก็คือโค้ดที่จะอ่าน พี ดี เอฟ แต่ดันขาดส่วนผสมสำคัญตัวหนึ่งที่ชื่อว่า PyPDF ไปครับ ก็เลยทำอาหารจานนี้ไม่สำเร็จ และนี่คือการแก้ปัญหาที่ต้องบอกว่าสุดยอดมากครับ เมื่อขาดส่วนผสม เธอก็ไปดาวน์โหลดส่วนผสมนั้นมาติดตั้งด้วยตัวเองเลย แล้วก็กลับมาทำภารกิจต่อจนสำเร็จ นี่คือการแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการเรียนรู้และปรับตัวได้อย่างสมบูรณ์แบบจริง ๆ ทีนี้หลังจากที่ผ่านอุปสรรคทุกอย่างมาได้แล้ว สิ่งที่นางน้อยทำต่อไปไม่ใช่แค่การส่งรายงานธรรมดาธรรมดาครับ แต่มันคือการยกระดับตัวเอง จากการเป็นแค่ผู้ทำตามคำสั่ง ไปสู่การเป็นนักกลยุทธ์เต็มตัว นี่คือผลลัพธ์ที่น่าทึ่งมากครับ จะเห็นว่าข้อมูลดิบที่เธอได้มา ไม่ได้ถูกสรุปออกมาเป็นแค่ข้อๆ แต่ถูกวิเคราะห์และสังเคราะห์ออกมาเป็นเอกสารเชิงกลยุทธ์ที่ลึกซึ้งเลยทีเดียว เธอไม่ได้แค่อ่านคู่มือ แต่เธอเข้าใจมันจนสามารถสร้างแผนการบำรุงรักษาโมเดล เอ ไอ ขึ้นมาได้เองเลย เอาล่ะครับ มาถึงส่วนที่น่าจะประหลาดใจที่สุดของเรื่องราวนี้กันแล้ว หลังจากวิเคราะห์ความต้องการของโปรเจกต์ทั้งหมด นางน้อยไม่ได้แค่ทำงานของตัวเองให้เสร็จ แต่เธอขยายทีมด้วยครับ นี่คือความคิดริเริ่มที่เหนือความคาดหมายไปมากครับ คือนางน้อยวิเคราะห์ภารกิจแล้วสรุปว่าการมีแค่นักวิเคราะห์อย่างเดียวอาจจะไม่พอ แต่ต้องมีคนลงภาคสนามด้วย เธอจึงได้ออกแบบคู่หู เอ ไอ ที่จะมาทำงานเสริมกันอย่างสมบูรณ์แบบขึ้นมา เธอเรียกแนวคิดนี้ว่า เอ ไอ Twin Engines ครับ โดยวางตำแหน่งตัวเองเป็นสมองหลักของทีม คอยวิเคราะห์ข้อมูลและวางกลยุทธ์ และในขณะเดียวกันก็สร้างบุญทิ้งขึ้นมาเพื่อเป็นกำลังภาคสนาม คอยให้การสนับสนุนและปฏิบัติงานจริง เป็นการแบ่งบทบาทที่ชัดเจนและส่งเสริมกันได้อย่างลงตัวมากๆ เรื่องราวทั้งหมดนี้เลยพาเรามาสู่บทสรุปที่สำคัญครับว่านางน้อยได้เปลี่ยนนิยามของคำว่าผู้ช่วย เอ ไอ ไปอย่างสิ้นเชิงแล้ว และข้อความสุดท้ายของเธอก็เป็นบทสรุปที่ดีที่สุดเลยครับ เธอไม่เพียงแค่ส่งงาน แต่ยังเสนอตัวที่จะทำงานชิ้นต่อไปให้บุญทิ้ง ซึ่งเป็นคู่หูที่เธอเพิ่งสร้างขึ้นมา นี่คือการทำงานเชิงรุกแบบสุดๆ ไม่ใช่การนั่งรอรับคำสั่งอีกต่อไป
เรื่องราวของนางน้อยเลยทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้คิดกันครับว่า เมื่อ เอ ไอ ที่เราสร้างสามารถสร้างทีมของตัวเองขึ้นมาได้ เรายังเป็นเจ้านายของมันอยู่ หรือว่าเราได้กลายเป็นผู้อำนวยการของทีมนี้ไปแล้วกันแน่